สวัสดีตอนเช้าจากประเทศเยอรมนีค่ะ เช้านี้นะคะ คุณรตีกำลังเตรียมอาหารเช้าที่จะรับประทานตามสไตล์ของคุณรตีเมื่ออยู่ประเทศเยอรมนีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเช้าเช้าอย่างเงี้ยคุณรตีรับประทานอะไรเป็นอาหารเช้าเมื่อใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะคะมาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันที่เป็นหลักเลยที่คุณรตีรับประทานประจำก็คือมุสลีนะคะ มุสลีนี่จะมีหลายประเภทนะคะ แต่ประเภทที่คุณรตีชอบรับประทานก็คือที่มี พวกมีผลไม้ผสมเข้าไปด้วยนะคะ มีธัญพืชคือเขาผสมกันเข้าไปของแห้งนะคะ รวมอยู่ในนี้เนี่ยจะชอบอันนี้นะคะ อันที่สองนะคะ พอมีมุสลีแล้วจริงๆในมุสลีเนี่ยเขาผสมธัญพืชต่างๆ แล้วก็ผลไม้อบแห้งลงไปแล้วนะคะ แต่คุณรตีก็ถ้ามีก็จะเติมเข้าไปอย่างเช่นเมล็ดทานตะวันแห้งอย่างนี้ค่ะนี่แกะเปลือกแล้วนะคะ หรือถั่วลิสงประมาณนี้นะคะ ถั่วลิสงอบ และ เมล็ดเนี่ยคุณรตีจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร นะคะ แต่ก็เอาเข้าไปในวันนี้มีเท่านี้ค่ะ พวก ธัญพืชอื่นๆที่เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ และส่วนผลไม้นะคะที่คุณรตีรับประทานประจำเลยคือกล้วย เอาผสมเข้าไปกับมุสลีนแหละค่ะนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนพอดีนะคะ ผลไม้เยอะมากค่ะ อันเนี้ยคือสตรอเบอรี่นะคะ คุณรตีชอบมาก เมื่อวานนี้ทานไปเนี่ยค่ะ ในกล่องเนี้ยทานไปคนเดียวหมดเกลี้ยงเลยค่ะ วันนี้ซื้อมาใหม่ค่ะหนึ่ง หนึ่งถาดอย่างเงี้ยประมาณครึ่งกิโลนะคะ ซื้ออาราคาตอนเนี้ยคือไม่แพงมากนะคะ ครึ่งกิโลนี่ก็ประมาณสามยูโร หวานนะคะ ก็หั่นหั่นผสมเข้าไปกับมุสลีนะคะ หลังจากเอาทุกอย่างผสมกันใส่ถ้วยนะคะ นี่คือถ้วยประจำตำแหน่งของคุณรตีในตอนเช้าที่จะรับประทานอาหารเช้า ใส่มุสลีแล้วก็ใส่เครื่องเคียงอื่นๆผสมเข้าไปนะคะ ผลไม้ก็ไม่จำเป็นเฉพาะกล้วยหรือสตรอเบอรี่ มีอะไรก็ผสมเข้าไปค่ะ วันไหนมีแอปเปิลก็ใส่แอปเปิลเข้าไปหรือใส่อย่างอื่นเข้าไปนะคะ แล้วก็เติมนมค่ะ ที่ประเทศเยอรมนีเนี่ยคุณรตีจะไม่ดื่มนมสัตว์ไม่ดื่มนมวัวนะคะ จะดื่มนม พวกนมถั่วต่างๆนะคะ เช่นนมถั่วเหลืองนม ข้าวโพดหรือนมอื่นๆนะนะคะวันนี้ซื้อนม ชนิดนี้มาค่ะเนี่ยเป็นเม็ดถั่วนะคะ ไม่ไม่ทราบว่าภาษาไทยเรียกอะไรแต่ภาษาอังกฤษเขาเรียกทับศัพท์ไปเลยนะคะคือแมนเดนนะคะเนี่ยเม็ดอย่างเงี้ยนะคะ รสชาติถ้าทานแล้วก็คล้ายๆกับ จะว่าถั่วก็ไม่ใช่หรือว่าจะคล้ายๆกับเม็ดอะไรบ้านเราอะเม็ดกระบอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะประมาณนั้นเนี่ยก็เติมนมอันนี้เข้าไปนะคะนี่คืออาหารเช้าในสไตล์ของคุณรตีที่ตอนใช้ชีวิตอยู่ประเทศเยอรมนี เดี๋ยวตามไปดูนะคะว่าเมื่อผสมกันเข้าไปหมดแล้วหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวตามไปดูค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเตรียมนะคะว่าคุณรตีจะรับประทานมากน้อยขนาดไหนนะคะ อันดับแรกค่ะเนี่ยมุสลีก็เทใส่กระบอกแบบนี้ไว้นะคะเพื่อความสะดวกในการใช้คุณรตีก็จะ รับประทานประมาณครั้งละ นี่ค่ะสามช้อนโต๊ะพูนๆนี่นะคะนี่ค่ะใส่มุสลีลงไปหรือครึ่งครึ่งประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่เมล็ดทานตะวันลงไปประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เม็ดที่คุณรตีจำชื่อไม่ได้นี่ค่ะประมาณสักปลายช้อนนะคะ แล้วก็เม็ดถั่วประมาณนี้ค่ะ ใส่ลงไปนะคะเสร็จเรียบร้อย อพวกเมล็ดธัญพืชนะคะคุณรตีก็ นี่ค่ะปอกกล้วยนะคะ วันนี้กล้วยลูกเล็กไปหน่อยนะคะ ถ้ากล้วยคุณรตีก็จะผ่าครึ่งแบบนี้นะคะแล้วก็จะหั่น นี่ค่ะ ดูนะคะ คิดว่าเป็นอาหารสุขภาพ ที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ อยู่สตรอเบอรี่ค่ะ นะคะ ก็ ปาดขั้วออกค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะอันนี้ลูกไม่ใหญ่ถ้าลูกใหญ่เนี่ยคุณรตีผ่าสี่แล้วก็จะผ่าครึ่งแบบนี้อีกนะคะแต่อันนี้คือเขาลูกเล็กค่ะลูกไม่ใหญ่มากก็เลยแค่ผ่า สี่ชิ้นนะคะ ประมาณนี้เสร็จแล้วนะคะวันนี้ใช้ประมาณ สี่ห้า ลูกค่ะ ผสมทุกอย่างเรียบร้อยนะคะมีมูสลีแล้วก็มีพวกเมล็ดถั่วเมล็ดธัญพืชต่างๆและหั่นกล้วย พร้อมสตรอเบอรี่ลงไปนะคะเสร็จสับเรียบร้อยค่ะจะเติมนมนะคะเขย่าก่อนค่ะ เขย่าก่อนนะคะก่อนก่อนที่จะ เทนมลงไป นี่ค่ะ เทลงไปเลยค่ะ เหมือนประมาณว่ากล่องนมหนึ่งกล่องนี้นะคะหนึ่งลิตรเนี่ยคุณรตีจะใช้อยู่ประมาณสองครั้ง กว่าๆนะคะนี่ค่ะ เรียบร้อยอันนี้คือ ที่ผสมทุกอย่างเรียบร้อยเติมนมลงไปแล้วนะคะ หน้าตาสีสันน่ารับประทานมากค่ะเดี๋ยวตามไปดูนะคะตอนคุณรตีชิมแล้วจะบอกว่าเป็นยังไงบ้างไปกันค่ะเดี๋ยวมารับประทานอาหารเช้าพร้อมๆกันกับคุณรตีเลยค่ะ ชิมนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง ก็ผสมผสมกันไปค่ะ อร่อยค่ะ นะคะ เอ่อคือนมเนี่ย คุณรตีจะใช้นมที่ ไม่มีน้ำตาลนะคะคือรสชาติของนมเนี่ยจะจืดนะคะไม่มีน้ำตาลค่ะ ส่วนความหวานก็เอามาจากกล้วยแล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ นี่คือ อาหารเช้านะคะแทบจะทุกวันค่ะที่คุณรตีรับประทาน จะอยู่ประมาณนี้ ส่วนผลไม้และเมล็ดธัญพืชต่างๆที่เราเพิ่มเข้าไปนี่นะคะก็จะ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะแต่ส่วนมากกล้วยนี่คือเป็นหลัก นะคะแล้วก็เพิ่มบางทีก็เพิ่มแอปเปิลเข้ามาหรือผลไม้ตามฤดูกาลที่หาได้ในประเทศเยอรมนีนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะชีวิตจริงที่ต่างแดน ชีวิตจริงของคุณรตีที่ประเทศเยอรมนีนะคะ วันนี้นะคะก็เห็นแล้วค่ะชีวิตตอนเช้าของคุณรตีนี่เป็นยังไงนะคะรับประทานอะไรเป็นอาหารเช้านะคะซึ่งบางท่านเคยถามว่าอุ๊ยทำไมหุ่นดีจังหรือว่าทำไมอายุปูนนี้แล้วยังรักษาสุขภาพได้ดีแล้วก็รักษาหุ่นได้ดีนะคะ อาหารเช้ามีส่วนหรือเปล่าคะ <laughs> การรับประทานอาหารนะคะก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะสำหรับคุณรตีนะคะแล้วก็มีการออกกำลังกายเพิ่มนิดหน่อย เท่าที่เวลาจะอำนวยนะคะ เดี๋ยวคุณรตีขออนุญาตรับประทานอาหารเช้าต่อให้เสร็จนะคะเดี๋ยวจะจบถ้วยนี้ละค่ะถ้วยใหญ่พอสมควรนะคะไม่ใช่ถ้วยเล็กๆค่ะนะคะ ช่วงนี้ที่ประเทศเยอรมนีอากาศดีค่ะที่สตุตการ์ดนะคะวันนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใสท้องฟ้าสีครามเลยค่ะแดดจัดตั้งแต่ตีห้านู้นค่ะ นะคะ เดี๋ยวถ้าคุณรตีออกไป ดื่มกาแฟหรือทานของหวานหรือเค้กอร่อยอร่อยหรือไปเที่ยวไปกินอาหารที่ใด ตามคุณรตีไปนะคะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวรอเจอกันในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขปลอดโรคปลอดภัยนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ